ตามด้วยความตั้งใจพร้อมกัน แต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไง ไม่อยากให้ใครมาช่างมา สวัสดีครับ เหนื่อยกันหรือยังเหนื่อยกันหรือยัง วันนี้มีกฎข้อเดียว ในการดูโชว์ครั้งนี้ ทำตามที่ผมบอก ขออย่างหนึ่งได้ไหมครับ สำหรับเพลงต่อไปเป็นเพลงที่ ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน แล้วตอนที่ซ้อมรู้สึกว่า ถ้าตรงเนี้ย มันเป็นแบบอยากได้ทะเลดาวกับเขาบ้างอะ ขอดาวคนละดวงจากทุกคนได้ไหมครับขอดาวคนละดวง ขอดาวหน่อย เฮียโคตรสวย วันนี้อยากให้ทุกคนมามีความสุขไปด้วยกันผมจะมีความสุขกับโชว์นี้มากๆพวกคุณจะมีความสุขกับพวกผมมากๆได้ไหมครับ เพลงนี้มีชื่อว่า Heartbreak Anniversary ครับ โคตรสวยเลย ยังไม่กลับหรอกเพราะเราเหลืออีกสองเพลงนะฮะเราเหลืออีกสองเพลง ขอโทษขอโทษขอโทษ อยากลองเยอะกว่านี้เหมือนกันแต่ได้แค่นี้จริง เราเหลืออีกสองเพลงนะฮะเหมือนเดิมอย่างที่บอก โชว์ของพวกเราไม่ใช่โชว์แค่บนเวที เราอยากให้ทุกคนในนี้สนุกไปด้วยกัน สนุกกับผมได้ไหมครับ ไปฟังเพลงต่อไปกันเลยครับ ถ้าไม่มีพวกคุณขอเสียงให้พวกคุณหน่อยครับ และคนสุดท้ายนะฮะ โชว์วันนี้จะไม่สมบูรณ์เลยถ้าไม่มีเขาขอเสียงให้ผมหน่อยครับ ลงไปหาได้ไหมลงไปหาได้ไหม ขอบคุณครับ ขออะไรอย่างได้ปะ ถ่ายรูปด้วยกันได้ไหมครับ Come here, come here, bro. อย่าติดแซว ขอหนึ่งรูปขอหนึ่งรูป ยิ้มครับ